สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยว และ อี พี สี่ เป็นทีเด็ดตัวเน้นทายสกอร์สูงต่ำ ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นเกมระหว่างฟูมิเนนเซ่กับเซาเปาโล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ ฟูมิเนนเซ่กับเซาเปาโล ศึกกัลโช่เซเรียเอแข่งขันกันตอน เจ็ดโมงครึ่ง เจ้าบ้านฟูมิเนนเซ่ต่อที่ปอปาลบสิบ ฟูมิเนนเซ่เป็นทีมอันดับที่แปดของตารางครับ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน เซาเปาโลเป็นทีมอันดับที่สิบของตารางครับ มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน สองทีมกลางตารางมาเจอกัน ผลงานของเจ้าบ้านฟูมิเนนเซ่ในช่วง ห้า เกมหลังสุด ปรากฏว่าชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ในแง่การลงทุนกำไรไปได้ถึง สาม เกมครึ่ง ขาดทุน หนึ่ง เกม ส่วนเซาเปาโลผลงาน ห้า เกมหลังสุด พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในแง่การลงทุนกำไรไป สาม เกม เจ้า หนึ่ง ขาดทุน หนึ่ง ภาพรวมถือว่าดูสูสีกันมาก ทั้งในแง่มุมผลงานและในแง่มุมการทำลง การทำกำไร การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ก็มีความก้ำกึ่ง ห้า เกมหลังฟูมิเนเซ่ชนะ สอง ครั้งในบ้าน ส่วนซาโบโลชนะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอ สอง ครั้งในบ้านเหมือนกันนะครับ ก็ดูทรงแล้วก้ำกึ่งสูสีสมแล้วครับที่เป็นสองทีมกลางตารางเจอกัน นี่คือข้อมูลพื้นฐานของฟูมิเนเซ่กับเซาเปาโล สองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ในราคาพู พวกเขาปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเซาเปาโล พวกเขาไม่กลัวทีมเยือนเซาเปาโลเลย แต่ในช่องเจ้าบ้านและในช่องเสมอ เจ้ามีความมั่นใจและเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าปรับสองหน้านี้ลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วนทั้งเจ้าบ้านชนะและเสมอ คือมองว่าฟูมิเนเซ่ถ้าชนะไม่ได้ก็จะจบด้วยการเสมอ แต่ด้วยเรทมันมีต่อราคาเป็นเนื้อปอปลา ซึ่งในเรทปอปลานี้เจ้าจ่ายต่ำลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบนต่อ และจ่ายขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องทีมเยือนบนรอง ก็โดยพูโดยด้วยแฮนดิแคปแล้วยังเชื่อใจเจ้าบ้านฟูมิเนเซ่มากกว่าที่จะเก็บชัยชนะ แต่ถ้าอ่านรวมๆแล้วก็ง่ายๆแหละครับ ถ้าเจ้าบ้านไม่ชนะ ก็คือจะเสมอเสียครึ่ง อันนี้ท่านต้องยอมรับสภาพนะ เพราะมีโอกาสเสมอสูงจริงๆ แต่ถ้าเสมอมันเสียแค่ครึ่งอ่ะ โอกาสถึงแพ้มันถ้าไม่มีในสายตาเจ้าแบบเนี้ย ก็แสดงว่า เหมือนเหมือนเงินร้อยหนึ่งอ่ะท่านลงทุนแค่ห้าสิบบาทแต่ถ้าได้ก็ได้ร้อยหนึ่ง อืม อ่าร้อยหนึ่งท่านลงทุน อ่าถ้าได้เต็มก็ได้ร้อยหนึ่งแต่ถ้าท่านจะขาดทุนจริงๆก็จะขาดทุนแค่ห้าสิบบาท ผมถือว่ามันคุ้มคุ้มค่านะ และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน เมื่อสักครู่ฟูมิเนเซ่ก็ดูไม่เป็นรองนะ เพราะว่าในห้าเกมหลังแม้จะดูผลงานอ่อนด้อยกว่าซาเปาโลนิดหน่อย แต่พวกเขาเล่นเป็นเกมเยือนถึงสี่นัดนะ ซึ่งฟูมิเนเซ่เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ห่วยเหมือนซาเปาโลเลย แต่เกมในบ้านแข็งแกร่ง เพราะนั้นด้วยข้อมูลพื้นฐานด้วยพูลด้วยแฮนดิแคป วางใส่ต่อฟูมิเนเซ่ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ นะครับ อยู่ต่อฟูมิเนเซ่นะ แสดงว่าตอนนี้ถ้าท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง และยังไม่ได้ฟัง อี พี สี่ นะทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ